นี่ ยังไงก็ออก ไขควงคลัตช์ Calady ตัวนี้ 150 นิวตัน ดีจริงไหม ขอบคุณสำหรับคำถามของช่างบอยด้วย ที่ทำให้ผมได้เก็บประโยชน์นี้มาฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าเราใช้ไขควงรุ่นที่เป็นท้ายตัดแบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีข้อค่อนข้างลึกเนาะเวลาใส่เข้าไปแน่นอน หัวเสริมเร็วเนี่ยมันจะมีระยะคอน ซึ่งเขาเรียกว่า backlash ของเขา แล้วก็ชักเข้าชักออกชักเข้าค่อนออก ค่อนข้างที่จะได้เยอะ เอาไขควงอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่เป็นปลายสี่แฉกทั้งสองฝั่งมาใส่ล่ะ อะไรจะเกิดขึ้น เดี๋ยวเพื่อนดูพร้อมกันนะครับ แล้วชักเข้าชักออกดูครับ เอ๊ะ ระยะคลอนหรือว่าระยะที่วิ่งเข้าวิ่งออกตรงเนี้ย มันจะน้อยกว่า เพื่อนๆเห็นไหม เท่ากับ backlash น้อยกว่า ทีนี้สิ่งที่ผมจะสรุปก็คือ ไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าตัว Calady ตัวนี้หรอกครับที่มีปัญหา แต่เจ้าล่องสล็อตตัวนี้ต่างหากที่เขาดีไซน์ออกมาไม่เหมือนกัน และที่สำคัญคือตัวนี้มันมีหน้าตัดอยู่ด้านหลังนะครับมันก็เลยมีส่วนที่จะล็อกอยู่ด้านในของหัวตัวเนี้ยอะแดปเตอร์ตัวเนี้ยได้น้อย แต่ตัวเนี้ยมันยื่นออกไปอีกนิดนึงทำให้มันล็อกได้มากแล้วก็ระยะคอนของ backlash เนี่ยมันก็ไปตามพื้นที่ที่มันไปค้ำยันถึงแม้ว่ามันจะคอนเยอะนะครับ แต่เราก็ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่ายังไงก็ขันได้แบบนี้อยู่แล้วครับ นี่ครับเพื่อนดูครับ อ้อ150 นิวตันออกหรือเปล่า มา นี่เพื่อนดู ออกมาฟรีๆ ตรงบริเวณข้อต่อตรงนี้ น็อตล้อรถเก๋งไหวไหม ต้องวัดปอนด์ให้ด้วยด็อกเตอร์ไมโครมิเตอร์ครับไปถึง220 นิวตันนะครับ เต็มที่เลย เลขศูนย์อยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มีขีดๆ ตัวนี้กดอีกหนึ่งรอบ ตัวเครื่องอยู่ตรงนี้ นี่แน่นจนล้อรถเนี่ย ล็อกแทบไม่อยู่ อย่างแก๊ก นี่ ลั่นโป๊ะโป๊ะเลยนะ แล้วก็ เอาตัวนี้ขันให้ดู แบบชัดเจน ดูสิ ออกไหม150 นิวตัน ขันปอนซ้ำด้วย 1 2 3จ้ะ นี่ ยังไงก็ออก นานหน่อย แต่ออกนะจ๊ะ เห็นไหมก็ ปรากฏว่าสเปคของตัวนี้นะครับ เจ้า Calady ตัวนี้นะ เกินสเปคแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมขันเข้าไปเนี่ยเต็ม max เลย 210 นิวตันกับประแจปอนของด็อกเตอร์ไมโครมิเตอร์ครับ แล้วก็ขันให้ออกให้เพื่อนดูนะครับนะ นอกจากตัดต่อกับไม่ได้ตัดต่อเพื่อนลองดูได้เลยนะครับ ใครที่สนใจอยู่บอกว่าแรงไหมพี่แจ็ค แล้วเพื่อนไม่ต้องกลัวนะว่าจะแรงเกิน เราสามารถปรับนะครับ torque ได้ 1 ขีดนะครับ ให้อยู่อันแรก 35 นิวตันแบบนี้ กดอีกทีนึง110 นิวตัน กดอีกทีนึงครับ 150 นิวตัน เราสามารถปรับได้ 3 ระดับ ในราคาหลักร้อยแรงไหม หลักร้อยถูกไหม และประกัน 1 ปีด้วย มอเตอร์ brushless ตัวเครื่องสวยๆ แบตเตอรี่ใช้ได้ขั้นต่ำ 2 ชั่วโมง เพื่อนช่างพี่ช่างและผู้รับเหมาใช้อยู่กันเป็นประจำบอกว่าทนแรงใช้ได้จริง ประกันจากช่องแจ็คเชี่ยวชาญ เปลี่ยนตัวเครื่องให้เลย สนใจนะครับ กดในตะกร้าสีเหลืองๆจิ้มจิ้มจึงๆไป ไม่ต้องห่วงเรื่องประกันกดติดตาม มีปัญหาทักแชทพี่แจ็คตอบให้ครับ